สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมตอนนี้ก็อยู่กับผม MBC Channel นะครับวันนี้ผมก็จะมาพูดถึงกระแสร้อนแรงนะครับผมของ One Punch Man เซิร์ฟบ้านเรานะครับผม กระแสร้อนแรงนั่นก็คือ Super Dark Child เข้าตู้ตัวดำตามปกตินะครับผมปรบมือครับผม ซึ่งผมก็ถือว่ามันเป็นข่าวที่ดีเนาะเพราะว่าของเซิร์ฟไต้หวันเนี่ย <coughs> เขาลงกงล้อใช่ไหมและการที่เอาลงกงล้อเนี่ยสายฟรีก็จะไม่มีสิทธิ์ได้เลยนะครับผมหรือว่าไม่มีสิทธิ์ได้ 100% เลยแหละสำหรับการที่นำตัวละคร1ตัวเนี่ยไปลงกงล้อนะครับผมซึ่งไต้หวันนำดาร์กชายลงกงล้อเนาะแล้วปกติเนี่ย เซิร์ฟซีหรือว่าเซิร์ฟบ้านเราเนี่ยเขาจะทำตามไต้หวันแทบทุกอย่างเลยก็คือการที่ไต้หวันนำตัวละครนั้นไปลงกงล้อการรัฐ นำตัวละครนี้เข้ามาก่อนตัวนั้นตัวนี้นะครับผมเซิร์ฟซีเราก็จะทำตามไต้หวันหมดเลยนะแต่ครั้งนี้เป็นครั้งที่รู้สึกว่าประหลาดใจมากนะครับผมว่าทำไม GM ถึงเลือกที่จะเอาดาร์กชาย เข้ามา ลงสู้ตัวดำแต่ไม่ทำตามไต้หวันนะครับผมก็คือปกติจะเห็นทำตามไต้หวันตลอดไงแต่พอมาครั้งนี้ปุ๊บก็ไม่ทำตามไต้หวันนะครับผมอันนี้ผมก็รู้สึกสงสัยแล้วก็แปลกเหมือนกันนะว่าทำไมเซิร์ฟซีเนี่ยถึงเอาดาร์กชายเข้ามา ตู้ตัวดำนะครับผมซึ่งวันนี้ผมก็จะมาทำคลิปนะครับผมตั้งคำถามนะครับผมก็คือว่าเราควรดีใจหรือว่าเสียใจดีกับการที่ซูเปอร์ดาร์กชายเข้าตู้ตัวดำนะครับผมมาอันนี้คือความคิดเห็นส่วนตัวเลยนะภายในคลิปนี้ข้อมูลที่ผมพูดเข้าไปในคลิปนี้ก็จะเป็นความคิดเห็นส่วนตัวสำหรับผมเลยนะครับผมว่าผมมีความคิดเห็นยังไงกับการที่นำซูเปอร์ดาร์กชายเข้ามาในตู้ตัวดำนะครับผมซึ่ง ไอข้อดีมันดีอยู่แล้วแหละเพราะว่าดาร์กชายเนี่ยเป็นตัวละครที่คนอยากสุ่มเยอะนะครับผมมันเป็นตัว support ทีมที่โคตรดีเลยนะครับผมอันนี้ผมพูดตามตรงเลยซึ่งผมก็อยากได้นะแต่เดี๋ยวผมจะมาพูดเกี่ยวกับประเด็นที่ผมตั้งคำถามไว้นะครับผมก็คือว่า เราควรจะดีใจหรือว่าจะเสียใจดีนะครับผมซึ่งผมก็ขอมาอธิบายอะไรบางอย่างก่อนนะครับผมที่ผมเคยตั้งปฏิภาณไว้ในการที่ผมตั้งไว้ว่าจะลงคลิปเดือนนี้ให้ได้มากที่สุดนะครับผมซึ่งสิ่งที่ผมเคยพูดนี่ไปผมก็ยังไม่ทำเลยนะครับผมที่ผมพูดไว้ว่าเดือนนี้ผมจะพยายามลงคลิปให้ได้มากที่สุดนะครับผมแต่มันดันยากพอสมควรนะเพราะว่า คือผมใกล้ปิดเทอมแล้วนะครับผมก็คืออีกประมาณ2สัปดาห์แหละผมจะปิดเทอมแล้วนะครับผมแล้วงานเนี่ยมันถาโถมเข้ามาเยอะมากทั้งโครงงานทั้งนู่นนี่นั่นนะครับผมเรื่องภายในวิไลบ้างอะไรประมาณนี้นะครับผมมันเลยทำให้ผมไม่ค่อยได้มีเวลาทำคลิปเลยนะครับผมจากปกติที่ผมไปเรียนสายใช่ไหมช่วงนี้ผมก็ต้องได้ไปเรียนเช้านะครับผมเพราะว่าผมต้องได้ไปช่วยงานนู่นนี่นั่นนะครับผมมันก็เลยทำให้ผมไม่ค่อยมีเวลาทำคลิปลงช่องเท่าไหร่ซึ่งผมก็ขอกราบขออภัยมาณที่นี้แล้วกันนะครับผมที่ผมไม่สามารถทำตามที่พูดได้ว่าจะลงคลิปภายในเดือนนี้ให้ได้มากที่สุดนะครับผมเดี๋ยวก็ถ้ามีเวลาว่างผมก็จะพยายามปรับให้มันลงคลิปให้เดือนหนึ่งลงได้เยอะนะครับผมโอเคไปเดี๋ยวเราไปเริ่มประเด็นในคลิปกันเลยดีกว่าซึ่งสาเหตุที่ผมตั้งคำถามแบบนั้นนะครับผมว่าผมควรจะดีใจหรือเสียใจกับการที่ดาร์กชายเข้าตู้ตัวดำดีนะครับผมเดี๋ยวเรามาเริ่ม ประเด็นการดีใจก่อนเลยดีกว่าซึ่งการที่ผมจะดีใจเนี่ยก็คือ ดีใจที่ผมจะได้ตัวแท้งเข้าทีมแล้วสายฟรีทุกคนก็ต้องดีใจอยู่แล้วว่าดาร์กชายเนี่ยมันเป็นตัวแท้งตัว sup ที่โคตรเก่งมากและสามารถเล่นใน meta UR ได้แต่ไม่รู้ว่าถ้าซุยริวมาเดือนหน้าแล้วมันจะมาแก้ทางดาร์กชายหรือเปล่าอันนี้ก็ยังไม่รู้นะครับผมแต่นี่ผมพูดถึงในตอนนี้ก่อนก็คือดาร์กชายเนี่ยตอนนี้มันเป็นตัวแท้งที่แบบผู้คนต้องการนะครับผมคือมันเป็นแท้งที่สามารถเพิ่มโล่คุ้มกันสีม่วงให้เพื่อนในทีมได้แล้วก็ถ้าเป็น part 2เนี่ยก็จะสามารถเพิ่มกระหน่ำสีแดงให้กับเพื่อนในทีมได้ทั้งทีมเลยนะครับผมแล้วก็มีความสามารถพิเศษในการเพิ่มโล่หนามเหมือนของเจ้าโกลิบาสนะครับผมทำให้อะไรวะมันทำเหมือนว่ามันจะเป็นการลด damage นะครับผมทำให้โดน damage เบาขึ้นหรือเปล่าอันนี้ถ้าที่ผมจำไม่ผิดนะถ้าผมเข้าใจไม่ผิดก็ น่าจะถูกแล้วแหละที่ผมเข้าใจนะครับผมนั่นแหละก็ความสามารถมันก็ทำให้ทีมเราเนี่ยทั้งทีมเราเนี่ยมีความถึกขึ้นมีความอึดขึ้นนะครับผมก็เป็นตัว sup ตัวแท้งที่ดีมากนะครับผมซึ่งข้อดีมันก็คือหลายๆคนเนี่ยอยากได้อยู่แล้ว เพราะว่าฟังจากความสามารถมันที่ผมพูดมาคร่าวๆแล้วก็ไม่รู้ว่าที่พูดไปมันจะถูก 100% หรือเปล่านะครับผมแต่มันก็เป็นตัวที่สายฟรีทุกคนอยาก สุ่มอันนี้คือเราควรจะดีใจตรงนี้ว่าเราจะได้ซูเปอร์ดาร์กชาย เข้ามาในทีมนะครับผมอันนี้ผมดีใจสำหรับสายฟรีนะสายเติมน้อยนะครับผมเพราะว่าถ้าเป็นพวกสายเติมมากนะมันถ้าดาร์กชายมันลงกรุงล้อก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรสำหรับพวกนั้นนะครับผมเพราะว่าพวกนั้นเขาเติมได้อยู่แล้วแต่พอเราเป็นสายฟรีเนี่ยพอมันลงกรงล้อปุ๊บสายฟรีก็ไม่มีทางได้อีกเลยนะครับผมนะอันนี้คือข้อดีของมันนะครับผมก็คือสายฟรีเนี่ยมีสิทธิ์ที่จะได้ครอบครองซูเปอร์ดาร์กชายที่เป็นตัว tank ตัว support ที่ดีที่สุดและเก่งที่สุดในตอนนี้นะครับผมแต่เรามาดูข้อเสียกันดีกว่าซึ่งข้อเสียเนี่ย คือไม่ใช่ข้อเสียดิคือสิ่งที่เราแบบเสียใจนะครับผมที่ผมตั้งคำถามไว้2อย่างนะก็คือเราควรจะดีใจหรือเสียใจกับ การที่ซูเปอร์ดาร์กชายเข้า ตู้ตัวดำดีซึ่งการที่เราควรจะดีใจเมื่อกี้ก็คือผมพูดไปแล้วก็คือสายฟรีเนี่ยมีสิทธิ์ได้ดาร์กชายแน่นอนถ้าตัวดำถึงนะครับผมแต่สิ่งที่เราควรจะเสียใจเนี่ยก็คือเดือนที่แล้วมันตัวอะไรเข้าครับ เดือนที่ผ่านมาเนี่ยคือเดือนเนี้ยยังไม่ถึงเดือนกันยาเนี่ยเดือนสิงหาเนี่ย ตัวที่เข้าก็คือเมทัลไนท์ใช่ไหมครับแล้วเมทัลไนท์เนี่ยทุกคนเนี่ยได้เอาตัวดำไปลงกับเมทัลไนท์หมดแล้วเพราะว่าปกติเซิร์ฟซีเนี่ยมันจะทำตามไต้หวันใช่ไหมก็คือ meta อะไรทุกอย่างทำตามไต้หวันหมดแล้วพอเราไปเห็นว่าไต้หวันเนี่ยเขาเอาดาร์กชายเข้ากรงล้อ คนที่เล่นเซิร์ฟซีก็จะแบบรู้สึกว่าอ้าวเซิร์ฟไทยทำตามไต้หวันแน่นอนเอาดาร์กชายลงกรงล้อแน่นอนเขาก็เลยน่าจะเอาตัวดำเนี่ยไปยัดกับเมทัลไนท์ขึ้น part 2หรือว่าอาจจะนั่นแหละอาจจะเสียตัวดำกับเมทัลไนท์ไปเยอะเพราะว่าอยากทำเมทัลไนท์ขึ้น part 2ไง อันนี้คือผมก็พอน่าจะเข้าใจนะครับผมที่ผมพูดไปผู้คนก็น่าจะเข้าใจนะว่าช่วงเดือนที่ผ่านมาเนี่ยช่วงเดือนเนี้ย เมทาไนท์มันเพิ่งเข้าใช่ไหมแล้วหลายๆคนก็พอจะทราบ meta มาก่อนหน้านี้แล้วว่าดาร์กชายเนี่ยมันอาจจะเข้ากงล้อเพราะว่าไต้หวันเนี่ยเขาเอาเข้าแล้วเซิร์ฟ SEA มันจะทำตามผู้คนก็เลยน่าจะหันไปสู่เมทาไนท์หันไปสู่เมทาไนท์แบบจัดหนักจัดเต็มนะครับผมแล้วอยู่ดีๆ ช่วงประมาณสิ้นเดือนเกือบๆสิ้นเดือนเนี่ย เกมมันนั้นได้ประกาศว่าดาร์กชายจะเข้าตู้นะครับผมไม่ได้เข้ากงล้อแต่จะเข้าตู้นะครับผมซึ่งการที่คนที่เพิ่งสุ่มเมทาไนท์ไปเขามาเห็นปุ๊บเขาก็จะแบบ What the fuck เพราะว่าผมก็ประสบปัญหาแบบนั้นเหมือนกันก็คือประสบปัญหาแบบว่า ตั๋วดำไม่พอสุ่มนะครับผมนี่ตอนนี้ของผมมีเหลืออยู่80ใบแล้วถ้าผมซื้อเดือนหน้าอีก36ใบมันก็จะมีอยู่ประมาณ116ใบซึ่งมันไม่ถึง180ใบอยู่แล้ว ซึ่งผมเชื่อว่าหลายๆคนที่เป็นสายฟรีหรือว่าสายเติมน้อยเนี่ยต้องประสบปัญหาแบบเดียวกับผมแน่นอนก็คือตั๋วดำไม่พอเพราะว่าเพิ่งสุ่มเมฮาไนท์จากเดือนที่แล้วมานี่ขนาดผมยังไม่ได้ทำ part 2อ่ะเนี่ยเมฮาไนท์อ่ะ นี่ขนาดผมไม่ได้ทำ part 2อ่ะเนี่ยตั๋วดำผมยังไม่เหลือพอสุ่มอ่ะแล้วถ้าคนลองคิดดูถ้าคนที่แบบเขาตั้งใจลองตั๋วดำมาเพื่อรอดาร์กชายกับเมฮาไนท์แล้วมารู้ว่าดาร์กชายเข้ากงล้อ เขาก็น่าจะเอาไปยัดกับเมฮาไนท์ให้ขึ้น part 2ใช่ไหมสำหรับบางคนนะอันนี้ผมสำหรับบางคนนะแล้วพอคนนั้นอ่ะมารู้ว่าสิ้นเดือนเนี่ยว่าต้นเดือนหน้าเนี่ยดาร์กชายจะเข้าเขาจะคิดยังไงเขาจะรู้สึกยังไงครับผมเขาคงน่าจะรู้สึกแบบ fail คงรู้สึกแบบ อะไรวะปกติมึงทำตามไต้หวันแต่ครั้งนี้มึงดันไม่ทำตาม <laughs> อะไรของเกมวะซึ่งผมก็ประสบปัญหานี้เหมือนกันนะก็คือตั๋วดำไม่พอสุ่มดาร์กชายนะครับผมแต่ มันก็มีสิทธิ์ที่จะได้ดาร์กชายอยู่นะครับสำหรับ ID ผมเพราะว่าผมมีหินพัฒนาฮีโร่ดองไว้2อันแล้วผมก็จะเติมนิดๆหน่อยๆให้มันถึง120ใบแล้วก็ไม่งั้นก็130 140ใบให้มันแบบมีโอกาสออกทอง2อัน2รอบนะครับผมก็คือมีโอกาสออกไอ้พวกหินหรือว่าพวกลูกแก้วเนี่ย2รอบนะครับผมก็คือถ้าสมมติว่าผมได้ลูกแก้วก่อนผมก็น่าจะได้ดาร์กชายเลยนะครับผมแต่ถ้าผมไม่ได้ลูกแก้วผมก็ต้องไปหาวิธีการ มาสุ่มให้ครบ180ใบนะครับ อันนี้คือข้อ เสียของสำหรับคนที่ ตั๋วดำไม่พอเพราะว่าเพิ่งสุ่มกับเมฮาไนท์ไปแล้วอยู่ดีดาร์กชายก็เข้านะครับผมก็ประเด็นของคลิปนี้ผมก็จะมาพูดแค่ประมาณนี้นะครับผมสิ่งที่เราควรจะดีใจก็คือสายฟรีอย่างเราหรือว่าสายเติมน้อยอย่างเราเนี่ย ได้มีสิทธิ์จับจองและแตะต้องได้ครอบครองซูเปอร์ดาร์กชายเอเดดาบวกแน่นอนนะครับเพราะว่ามันเป็นตัวที่หลายคนต้องการแล้วใฝ่ฝันแล้ว เล็งไว้ว่าจะสุ่มมันมาเข้าทีมนะครับผมเพราะว่าเป็นตัวที่ support ทีมได้ดีมากๆเป็นแท้งที่ดีมากๆนะครับผมแต่สิ่งที่เราควรจะเสียใจก็คือ ตัวดำไม่พอครับอันนี้น่าจะเป็นปัญหาเดียวเลยก็คือตัวดำไม่พอสุ่มนะครับผมเพราะว่าเพิ่งจัดหนักกับเมฮไนไปนะครับผมสำหรับบางคนนะแต่ผมก็ไม่ได้จัดหนักกับเมฮไนอะไรมากนะครับผมก็สุ่มไป200ใบเนาะก็ไม่ได้เยอะอะไรมากเหมือนกับคนที่สุ่ม part 2อะไรประมาณนี้นะครับผมซึ่งใครที่ประสบปัญหาแบบเดียวกับผมก็ลองคอมเมนต์มาพูดคุยหรือว่า มาเล่าประสบการณ์ให้ผมฟังได้นะครับผมว่าแบบเอ้ยตัวดำไม่พอเหมือนกันเลยครับพี่อะไรประมาณนี้นะครับผมแบบโอ้โหดักชายผมต้องคงต้องได้รอ return แล้วมั้งอะไรประมาณนี้นะครับผมซึ่งตอนนี้ผมก็ยังพิจารณาอยู่ว่าผมเนี่ยตัวผมเองเนี่ยจะไปสุ่มดักชาย return หรือว่าจะสุ่มตอนต้นเดือนหน้านะครับผมเดี๋ยวผมก็จะไปพิจารณาแบบให้ถี่ถ้วนหรือว่าไต่ตองให้มันแบบดีกว่านี้นะว่าผมจะสุ่ม return หรือว่าจะสุ่มตอนต้นเดือนหน้าเลยนะครับผมซึ่งคลิปนี้ก็ไม่ได้มีพูดอะไรมากนะครับผมมาพูดประมาณนี้นะว่าเราควรจะเสียใจหรือว่าเราควรจะดีใจดีนะครับผมที่ดักชายเข้าตู้นะครับผมโอเคนะครับผมใครมีความคิดเห็นยังไงก็สามารถลองมาคอมเมนต์พูดคุยกับผมได้ที่ใต้คอมเมนต์นะครับผมก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับบ๊ายบายฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจผมในการทำคลิปด้วยนะครับแล้วผมก็สัญญาไว้ว่าถ้าผมว่างเมื่อไหร่นะครับผมจะรีบหาคอนเทนต์มาอัดคลิปลงช่องทันทีเลยนะครับผมเพราะว่าผมก็กลัวช่องผมร้างเนาะแล้วช่วงนี้ช่องผมก็คนมันกำลังดูเยอะพอสมควรไงแล้วผมไม่อยากให้คนดูตรงนั้นเขาหายไปนะครับผมก็เลยแบบ ก็พยายามจะลงคลิปอยู่แต่ช่วงนี้มันไม่ว่างจริงๆก็ขออภัยด้วยแล้วกันนะครับผมเดี๋ยวผมจะพยายามปรับปรุงแล้วก็จะทำให้ช่องของผมเนี่ยเติบโตไปได้ไกลกว่านี้นะครับผมโอเคนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามผมด้วยแล้วกันนะครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย